เป็นไง feedback มิกเป็น magazine เป็นไงบ้างคะ
อะไรนะคะ
ของมิกเป็นไงบ้าง
อ๋อ ขึ้นปกมิกซ์ก็ ตื่นตื่นเต้นการสวยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็น เป็นเหมือนแบบถ่ายโตขึ้น มีเซ็กซี่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลาย หลายคนมองว่ามันเซ็กซี่เยอะไปหรือเปล่าสำหรับตัวเรา
คนไม่ไม่มองว่าเซ็กซี่เยอะไปเพราะไม่ค่อยมีอะไรให้โชว์คือเขาก็เห็นแค่นั้นอยู่แล้ว
เออ
เราก็มีแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือเหมือนถ่ายออกมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบ เขามันไม่ได้ออกมาเป็นโป๊มันออกเป็น art art อยู่แล้วตั้งแต่แรกที่คุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสื้อผ้าก็เออให้มันคลุมคลุมหน่อย เป็นแสงและเงาไม่ได้เห็นชัดเจนมากอะไรอย่างเงี้ย
น้องวิวตัดสินใจนานไหมครับที่รับถ่ายเล่ม
ก็คือจริงๆเป็นให้คุณแม่แล้วก็เหมือนทาง Exact ตัดสินใจอยู่แล้วในทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันเนี้ยเชื่อเชื่อมือทีมงานแล้วก็ตากล้องด้วย เพราะว่าพี่นัทประกอบเนี่ยเคยเคยทำงานด้วยกัน แล้วก็ พี่นัทจะไม่ใช่แกไม่ใช่ทางที่เหมือนขายหวือหวาอะไรอยู่แล้ว เราคุยตั้งแต่แรกเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีขายอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเออตอนที่ถ่ายหรือว่าเลือกรูปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูตลอดค่ะ
เออหลังจากภาพออกมาแล้วรู้สึกโอเคกับเซตนี้ไหมคะ
รู้สึกว่ามันมันแบบถ่ายออกมาได้สวยกว่าตัวหนูอ่ะ <laughs> คือแบบถ่ายออกมาแล้วเออเราชอบมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราไม่ได้รู้สึกติดว่าเออมันดูน่าเกลียดแบบนั้นค่ะพอดี
จริงๆมีผู้ใหญ่หรืออะไรอย่างงี้ติงไหมว่ามันเยอะไปหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ เพราะว่าอย่างถ้าเป็นชุดว่ายน้ำอะไรเลยอ่ะอันนั้นอ่ะที่เรายังไม่ได้ไม่ไม่ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจริงๆเราไม่ใช่เราก็ดูตามหุ่นตัวเองอ่ะ ถ้ามันยังไม่ได้พร้อมหรือไม่ได้สวยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ถ่ายอ่ะ
เตรียมตัวนานไหมคะการถ่าย เอ็ม วี
ไม่ได้เตรียมอะไรเลยค่ะ <laughs> ก็เพราะว่าถ่ายละครไปด้วย แล้วก็คือมีคิวนี้มาก็มาถ่ายแค่นั้น
หลังหลังจากออกไปมีแนวแบบนี้ติดต่อมาอีกไหมคะวิว
ไม่มีค่ะ คือจริงๆถามว่าที่ผ่านมามันมีติดต่อมาอยู่แล้ว คือตั้งแต่ตั้งนานแล้ว แล้วก็มีแบบส่วนมากจะพอเป็น summer ก็จะมีชุดว่ายน้ำอะไรปกติอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราก็คือแต่ประมาณเซ็กซี่นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยจะมีแบบเหมือนทุกปีก็จะมีบางเล่มอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว แต่เรามันไม่ได้แนวนั้นไงเราก็เออปกรูปปกติใน Instagram ก็เป็นรูปอื่น สดใสร่าเริงไป อันนี้เป็นงานก็ลองเป็นแบบอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อาวิวค่ะจากความเซ็กซี่ล่าสุดติดโผของหนุ่มๆอีกแล้วแบบว่ากลายเป็นแบบผู้หญิงอันตรายของหนุ่ม
อุ้ย ชื่อแรง <laughs> เพราะผู้ชายก็อันตราย <laughs> ไม่หรอกค่ะ ก็เขาคงแบบดูจากหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบที่ผ่านมาวิวก็มีได้รางวัลอะไรนะ แบบพวกเข้าชิงเซ็กซี่อะไรบ้างอย่างเงี้ย ซึ่งแต่ว่าคนที่รู้จักจริงๆก็จะก็จะบอกว่าเอ้ย มันไม่มันไม่เป็นอย่างนั้นเลย แต่ว่าลุคเราก็เป็นอย่างนั้นได้ เราก็ไม่ได้รู้สึกซีเรียสอะไรอะค่ะ
ๆตามโพลเหมือนเขาแบบเราเหมือนจะเรียบร้อยไงแต่จริงๆเหมือนแบบว่าแอบร้ายแอบเจ้าชู้
อันนี้ก็ต้องมารู้จักกันส่วนตัว <laughs> ค่ะเจอ
ซีเรียสไหมคะวิวเพราะว่าปีที่แล้วก็มีข่าวว่ากินไปสิบสาม
ค่ะ อันนั้น ก็อันนั้นก็คือสิ่งที่เขาเหมือนโหวตออกมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือภาพข่าวเราอ่ะมันเป็นอย่างนั้นด้วยแต่เราก็พูดเราก็ขี้เกียจพูดอ่ะคือแบบเป็นจริงยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอ่ะคืออะไรไม่จริงเดี๋ยวมันก็หายไปค่ะ
เหมือนภาพลักษณ์เรื่องความเจ้าชู้เรื่องผู้ชายมันเหมือนติดตัวเราไปแล้วอะวิว
ใช่แต่จริงๆหนูนะโดนทำร้ายไม่ได้เป็นคนทำร้ายใคร
แล้วในชีวิตจริงเราเจ้าชู้ไหม
ค่ะ
นี่ครับ
ครับวิว
ไม่ค่ะไม่ใช่
ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับหัวใจมีใครมาหาขายขนมจีบอะไรบ้างไหม
ไม่ได้มีใครเป็นพิเศษค่ะแล้วก็หลังๆเหมือนงานมันเยอะขึ้นค่ะก็ทำงานดีกว่าเพราะเพราะตอนเด็กๆก็สนุกสนานมากๆพอแล้ว
วิวปิดกั้นหรือเปล่าครับ
ปิดกั้นตัวเองไหมครับ
ไม่ปิดกั้นค่ะไม่ปิดกั้นแต่ว่าแค่ว่าเราพอเราโตเราเจออะไรมาเยอะขึ้นเราก็ดูให้มันมากขึ้นเพราะว่าถ้าแบบเร็วเกินไปเราก็เสียใจเองก็คือให้ทุกทุกอย่างมันเป็นบทเรียนของเราอะไรเงี้ย
แสดงว่าตอนนี้เลือกที่จะคบใครมาก
ก็มากขึ้นมากขึ้นค่ะ
สเปค เลือกนี่เป็นยังไงอะครับ
เปลี่ยนไปไหม
ไม่ไม่คือจริงๆ ก็คือเลือกคนที่เรารู้สึกมั่นใจอ่ะไม่ใช่บางทีหลายๆคนแบบคบไปแล้วมีมีที่เอ๊ะเอ๊ะหรือไม่ไม่มั่นใจแล้วเราก็ยังแบบคบไปซึ่งตอนนี้ก็เอาให้มั่นใจก่อนดีกว่าจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวอะไรอย่างเงี้ย
เบื่อยังครับหนุ่มๆในวงการ
เบื่อเหมือนกัน <laughs> ไม่หรอกค่ะคือแบบไม่ว่าข้างในวงการหรือนอกวงการอ่ะก็ไม่ได้ตัดสินว่าเขาดีหรือไม่ดีคือมันก็ต้องรู้จักกันไปอ่ะ